ที่นี่ไปติดตามในเรื่องของการเกษตรกันมั่งค่ะ โดยเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เตือนพี่น้องเกษตรกร ให้ดูแลสวนให้ดีๆก่อนที่จะเข้าสู่ในฤดูฝนค่ะ ในขณะที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากลมพายุผลผลิตนี้ก็ได้รับความเสียหายค่ะ โดยชาวสวนทุเรียนในพื้นที่ตำบลคุ้นทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนี่แหละก็พานักข่าวของเรานี่แหละค่ะ ไปแลกความเสียหายค่ะทางพ้นทุเรียนขนาดใหญ่ที่ว่ารอการเก็บเกี่ยวผลผลิตอีก 50 วันเท่านั้นเอง รวมไปถึงขนาดเล็กก็ได้รับความเสียหายดอกอะไรก็เสียหายค่ะรวงล่นลงมาจากลมกระโชกแรงเมื่อวันที่
ครับ
15 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนายณัฐวุฒิภูลสมบัติค่ะ ชาวสวนทุเรียนคุ้นทะเลก็บอกว่าภัยธรรมชาติเนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรทำให้ได้รับความเดือดร้อนทางที่เกษตรกรเนี่ยพยายามดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนการช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่เข้าเกณฑ์ตามที่ภาครัฐกำหนดไปแล้วนะคะเดี๋ยวฟังเสียงชาวสวนกันแลค่ะ
ก็คือเมื่อวานนะครับมีลมพัดเยอะมากนะครับแล้วก็แรงด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ผลผลิตของทุเรียนนะครับมีการร่วงหล่นเป็นจำนวนมากนะครับซึ่ง แต่ละเจ้าเนี้ยประมาณตีประมาณคร่าวๆนะครับก็คือประมาณ300กิโลขึ้นไปนะครับที่มีการร่วงหล่นนะครับแล้วก็ ที่หล่นเนี้ยอีกประมาณ50วันนะครับก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับจึงทำให้เกษตรกรเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับแล้วก็ ทำให้รายได้ที่จะได้เนี่ย มีการลดลงกับต้นทุนที่เราใช้ไปเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับเลยทำให้มีรายได้เราน้อยลงแล้วก็เกิดความ ไม่สบายใจของเกษตรกรนะครับว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ย จะทำให้เราเสียหายมากขึ้นนะครับผม
นะครับด้านก็นายชัยพรนุภักดิ์นะครับเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าขณะนี้กำลังเข้าสู่ฤดูฝนและเป็นช่วงที่ผลไม้ติดดอกออกผลนะครับจึงมีความบอบบางนะที่จะได้รับความเสียหายจึงควักเกษตรกรดูแลให้ดีๆให้น้ำสม่ำเสมอตัดแต่งกิ่งให้โล่งนะครับนะอย่าให้ฐานลมแรงส่วนการช่วยเหลือภาครัฐต้องเป็นไปตามระเบียบของราชการที่ต้องประกาศพื้นที่ภัยพิบัติที่สำคัญนะครับต้องได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิงครับ
อืม
ครับก็ช่วงนี้นะครับเข้าสู่ฤดูฝน นะครับก็จะ ต้นฤดูนะครับมันเชื่อมต่อกับฤดูแล้งก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็พี่น้องเกษตรกรที่ไปทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับในสวนก็หลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับต้นไม้ใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยนะครับที่ไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับถ้าพายุลมมาแล้วก็ จะมีปัญหานะครับส่วนทางด้านพืชเนี่ยท่านต้องเตรียมความพร้อมนะครับว่าในการดูแลนะครับว่า ถ้าเจอ เหตุการณ์นะครับเจอพายุมาหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับฝนตกนะครับน้ำท่วมนะครับจะต้องดูแลแก้ไขมันนะครับสมมติว่า ถ้าเจอพายุฝนพายุพัดนะครับทำให้ต้นกิ่งหักหรือว่าต้นล้มเนี่ย ท่านก็ต้องไปตัดแต่งกิ่งหักต้นล้มออกซะ
นะครับช่วงนี้ต้องดูแลอย่างดีแต่เรื่องภัยธรรมชาตินี่
อืม
เกยาก
มันห้ามกันไม่ได้
ไม่ห่างกันยากนะครับ
นะคะน่าเห็นใจ
ภัยแรงก็น่ากลัวแล้วลมมาแล้วเนี่ยนะครับผมพูดมาอีกหนึ่งถึงไปแลกกัน
อืม